สวัสดีชาวราศีมีนทุกคนนะครับ ดวงการเงินปักแรกของเดือนพฤษภาคม 66 นะครับ มีดาวย้าย1ดาว คุยกันเยอะหน่อยเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของพวกเรานะครับ ดาวสำคัญทางด้านการเงินในทางโหราศาสตร์อินเดียเนี่ยก็คือดาวพระศุกร์ครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นสมบัติที่เราหามาใช้สอยในชีวิต ไม่ว่าจะเป็น เงินในธนาคาร นะครับ บ้านรถยนต์ที่ดิน สิ่งต่างๆที่มีค่านะฮะ ที่เรายังไม่ได้ใช้ตอนนี้ แต่เราต้องมีออมมีเก็บ นะแล้วเราก็ไว้ใช้ในภายหลัง หรืออาจจะไม่ได้ใช้เลย นะสิ่งเหล่านั้นเราเรียกว่าความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ใครที่มี ตัวนี้เหลือๆเยอะนะมีของที่ไม่ได้ใช้แล้ว เหลือๆไว้เยอะนะก็เรียกว่ารวยถูกไหมครับ ใครที่มีพอดีเนี่ยเรายังรู้สึกว่ายังไม่รวย นะดาวที่ประจำเรื่องราวพวกนี้เนี่ยก็คืออำนาจอิทธิพลดาวพระศุกร์ นะครับ ดาวพระศุกร์แต่เดิมเนี่ยจะอยู่ที่ราศีพฤษภ นะ วันที่3พฤษภาคมนี้ ดาวพระศุกร์จะย้ายจากราศีพฤษภไปราศีมิถุน สำหรับชาวราศีมีนคือพวกเรา ผู้ที่มีดวงอาทิตย์สุริยเทพอยู่ราศีมีน เมื่อสะท้อนระยะแสงไปที่ราศีพฤษภแต่เดิม ราศีพฤษภมีดาวพระศุกร์อยู่ในตำแหน่งมิตรสหาย มิตรสหายหาเงินมาให้ มิตรสหายสร้างความมั่งคั่งรุ่งเรืองให้ คุณลูกค้าที่ซื้อของ คุณลูกค้าที่อุดหนุนกิจการที่เราทำ นะเขาเป็นคนชักนำ เงินทองมาให้ เราอยู่ในบรรยากาศที่ดีที่จะค้าขายแล้วมีกำไร พูดแบบนี้นะ แต่ว่าไอ้บรรยากาศที่ดีเนี่ย นะครับ คุณลูกค้าก็ตาม บรรยากาศที่ดีก็ตาม เพื่อนฝูงก็ตาม มันเป็นปัจจัยภายนอก เราไปบังคับให้มันมีปัจจัยเหล่านี้ ดีๆตลอดไปไม่ได้ ฝนฟ้ามันได้อุณหภูมิเหมาะสมไม่ร้อนเกินไป ไม่หนาวเกินไป เราก็ชอบ แต่เราบังคับให้ฝนมันตกพอดีเท่านั้นเท่านี้ แดดออกเท่านั้นเท่านี้ ให้มันลงตัวพอดีกันเนี่ย เราบังคับไม่ได้ ดวงปักที่แล้วที่ผ่านมาบรรยากาศดีอยู่ เป็นสุหัชชะ เป็น Third House นะ เป็นมิตรูปวะ แต่ว่า สำคัญก็คือมันมีการย้ายและ ดาวพระศุกร์ก็ย้ายไปที่ Fourth House พันธุภวะ สภาวะแห่งญาติการทำซ้ำ สภาวะแห่งการทำซ้ำเป็นเรื่องภายในของเราครับ สภาวะแห่งการทำซ้ำเป็นเรื่องของเรา เป็นเรื่องที่เราจะทำซ้ำความสำเร็จ นะครับ เช่นเราเคย ขายของให้กับคุณลูกค้าท่านหนึ่งด้วยวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วมันสำเร็จ เราก็ทำซ้ำเดิมในคุณลูกค้ารายใหม่ๆ ทำเหมือนเดิม อันนี้เรียกว่าทำซ้ำความสำเร็จ ตอนนี้ดาวพระศุกร์ไปอยู่ในตำแหน่งทำซ้ำ ไปอยู่ในตำแหน่ง again and again มันก็กลายเป็นว่า นะเราขยายงานช่วงนี้มีผลกำไรดี มันก็กลายเป็นว่า นะถึงเวลาที่ชาวราศีมีน นะครับ จะเร่ง ทำงานหนัก แต่ไม่ต้องทำอะไรที่มันแปลกใหม่นะ ทำเหมือนเดิม ทำให้มากขึ้น จะได้รับผลกำไรอย่างมาก และมันเป็นการ ที่เราจะพบความสำเร็จเพิ่มเติมด้วยตัวเราเองที่ทำเพิ่ม ไม่ใช่บรรยากาศเอื้อเฟื้อเหมือนตอนปักที่แล้ว ไม่ใช่ นะครับ ดาวพระศุกร์อยู่คู่กับดาวอังคารก็ถือว่าเป็นรูปที่ดี เพราะอังคารคือชัยชนะนะครับ พระศุกร์คือ ความมีทรัพย์สมบัติผลลัพธ์ที่ดีก็คือกำไรเยอะนั่นเอง นะครับ ชาวราศีมีนเมื่อพิจารณาบนท้องฟ้าในกลุ่มดาวที่สถิตอยู่ราศีเมษ ก็ต้องระมัดระวังต้องเตือนเลย เพราะว่า ดาวราหูจะเดินผ่านราศีมีนเพื่อกลับเข้าบ้านตัวเองที่ราศีกุม ตอนนี้ดาวพระราหูอยู่ราศีเมษ นะครับ พระราหูอยู่ตรงนี้ ก็ ต้องบอกว่า ใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคนะ ใครที่เป็นสายแบบที่จะเสี่ยงโชค คือถ้าว่างเว้นไปก่อนได้จะดี นะครับ เพราะว่าอยากให้เงินทุนทั้งหมดนั้นไปอยู่กับการงาน ในกติกาปกติ ไม่ใช่เรื่องโชคลาภการเสี่ยงดวงเสี่ยงทาย ได้รับรางวัลเมื่อเสี่ยงได้ถูกหวยถูกรางวัล ไม่อยากให้ทุน หรือบุญกุศลเนี่ยมันไปออกทางนี้ตอนนี้ อยากให้มันไปออกที่การงานธุรกิจ ตอนนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าดาวศุกร์ขยับราหูขยับเนี่ย มันมีก๊อกข้างหน้า มันมีจังหวะดีๆข้างหน้าในเรื่องเสี่ยงเรื่องดวงเรื่องโชคข้างหน้าอยู่แล้ว ไม่ต้องรีบเบิกมาสำหรับเวลานี้ เวลานี้มันควรที่จะ เกี่ยวกับธุรกิจการลงทุนอะไรของเรามากกว่านะครับ นะนี่คือราศีมีนนะ ในเกณฑ์ดวงถือว่าโอเคตอนนี้นะครับ นะดาวพระศุกร์ขยับไปอยู่คู่กับดาวอังคารที่ Fourth House อันนี้ดีงามมากนะครับตั้งใจนะอดทนต่อ กับความรู้สึกเบื่อนะอดทนหน่อย ความเบื่อนี่ก็คือมันไม่มีอะไรตื่นเต้นท้าทาย เราก็เบื่อนะครับเกิดความท้อถอยนะตัวอารมณ์ ความท้อถอยมันเกิดก็คือไม่อยากทำแล้ว นะเบื่อหน่ายบางทีง่ายไปก็เบื่อ <laughs> นะครับ ก็อดทนหน่อยเพราะว่าตอนนี้เมื่อเข้าสู่ Fourth House เนี่ย การทำเยอะทำมากทำซ้ำๆเนี่ยมันหนีไม่พ้นมันเป็นดวงนะ ซึ่งมันมีประโยชน์ ในทางธุรกิจอย่างมากเลยนะครับผมว่า ดูดวงธุรกิจมานานมากรู้เลยว่า นะใครก็ตามที่ลูกค้าเยอะ ตอนเขาเข้าสู่การ ยกระดับความมั่งคั่งร่ำรวย ลูกค้าเยอะๆที่เขาทำไว้นะรู้จักกันไว้ขายของกันไว้เยอะๆ ก็จะคัดกรองนะ คัดกรองออกมาแล้วเป็นลูกค้าชั้นดีได้พอสมควร แต่ถ้าลูกค้าเริ่มต้นเรามีไม่ค่อยเยอะ พอคัดกรองขึ้นเป็นลูกค้าชั้นดีจะเหลือไม่กี่เจ้า แล้วตัวเราก็จะรู้สึกว่า ไม่มีทางที่จะทำงานได้กว้างขวางทางเดินมันแคบเลย นะครับเพราะนั้นช่วงนี้ปูฐานกันให้ดี นี่เรื่องทางธุรกิจอาจารย์ก็มาคุยที่ channel นี้ แล้วพบกันใหม่ปักหน้านะสำหรับทุกๆราศีรวมทั้งราศีมีนเราพบกันใหม่ ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ได้ราศีมีน ก็เข้าสู่โซนดีแล้วนะอดทนนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งไปเสี่ยงโชคอะไรเยอะแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ